แม่ลาออกแล้วแม่ไม่ไหวแล้ววิทำว่าเธอแบบดื้อมากไม่ขอลาออกไม่ไหวจริงๆทะเลาะกันแม่ลาออกแล้วเกลแม่ลาออกแม่ลาออก ร้องไห้เลยโอ้โหบ้ามากๆแม่เราออกว่าไงแม่เราออกว่าตาตาเกแม่ไม่ออกแล้วแม่อยู่แม่ยม่เวลาออกแม่เวลาออกเกรู้ว่าราออกแปลว่าอะไรไม่รู้ยูเราออกแปลว่าอะไรแม่ขอสมัครงาน สมัครเรียนน้องเกลได้ไหมคะน้องเกลได้นะคะโอ้โหผ่านไหมคะเกลอนุมัติไหมคะเกลอนุมัตินะคะโอเคค่ะได้เป็นคุณแม่เหมือนเดิมค่ะเกลอันนี้คือไปสมัครหรือไปลาออก ไปสมัครด้วยอนุมัตินะคะคุณอารยาได้ไปต่อค่ะเก่งจริงๆเลยค่ะโอเคนะคะผ่านนะคะสัมภาษณ์ไงเขียนไม่ให okay, uh, okay, okay, ้ย okay, ูคิน